สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ก็จะมาเรียนในเรื่องวิชาวงจรไฟฟ้าหนึ่ง รหัสวิชา สามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง หน่วยที่หนึ่ง อันนี้เป็นการทบทวนเบื้องต้นก็คือวงจรไฟฟ้าเบื้องต้น วัตถุประสงค์ก็คือสามารถคำนวณวงจรไฟฟ้าเบื้องต้นได้ กฎของโอห์ม มาดูกันกฎของโอห์มก็คือ ถ้าจะใช้สามเหลี่ยม อี ไอ อาร์ ถ้าเราต้องการหาค่า E ก็จะเท่ากับ I คูณ R E เท่ากับ I คูณ R ถ้าเราต้องการหา I ก็เท่ากับ E ส่วน R I เท่ากับ E ส่วน R ถ้าเราต้องการหาค่า R ก็เท่ากับ E ส่วน I R เท่ากับ E ส่วน I E คือแรงดันไฟฟ้าหน่วยเป็น V คือโวลต์นะครับ I คือกระแสไฟฟ้าหน่วยคือ A แอมแปร์ R ความต้านทานหน่วยเป็นโอห์ม มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จากวงจร E เท่ากับสิบโวลต์ R เท่ากับสิบโอห์ม ให้หากระแสนะครับเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์นะครับดูนะครับโจทย์จะกำหนด ให้ E เท่ากับสิบโวลต์นะครับ เรามาดูว่า R ก็เท่ากับสิบโอห์ม โจทย์กำหนดให้ E กับ R เรามาหา I นะครับ เราก็จะได้ I มีค่าเท่ากับ E ส่วน R I เท่ากับ E ส่วน R I มีค่าเท่ากับ E สิบโวลต์นะครับ R ส่วนด้วย R R เท่ากับสิบโอห์ม สิบโวลต์หารสิบโอห์ม ก็เท่ากับหนึ่งแอมป์ ต่อไปข้อที่สองนะครับ E เท่ากับ ยี่สิบโวลต์ I เท่ากับห้าแอมป์ ให้หาค่า R แสดงว่าโจทย์ให้ E มายี่สิบโวลต์ ให้ I มาห้าแอมป์ จงหา R นะครับ R ก็เท่ากับ E ส่วน I R เท่ากับ E ส่วน I E คือ ยี่สิบโวลต์ หารด้วย I เท่ากับห้าแอมป์ ยี่สิบโวลต์หารห้าแอมป์ก็เท่ากับสี่โอห์ม ข้อต่อไปข้อที่สาม โจทย์ให้มาคือ R เท่ากับสิบโอห์ม I เท่ากับห้าแอมป์ ให้หา E โจทย์ให้ I ห้าแอมป์ โจทย์ให้ R สิบโอห์ม หา E E ก็เท่ากับ I คูณ R E เท่ากับ I คูณ R I เท่ากับห้าแอมป์ คูณ R เท่ากับสิบโอห์ม ห้าคูณสิบก็ได้ ห้าสิบโวลต์ ข้อต่อไปนะครับเป็นการหาค่ากำลังไฟฟ้า ค่ากำลังไฟฟ้า หน่วยตัวย่อก็คือ W ก็คือวัตต์นะครับ สูตรก็คือ P เท่ากับ E คูณ I จากตัวอย่างนะครับ โจทย์ให้ E เท่ากับห้าสิบโวลต์ I เท่ากับสองแอมป์ ไม่มีค่า R นะครับ กำหนดให้นะครับ E ห้าสิบโวลต์เนาะ I สองแอมป์ จงหาค่ากำลังไฟฟ้า ซึ่งกำลังไฟฟ้ามีสูตรว่า P เท่ากับ E คูณ I P เท่ากับ E คูณ I E โจทย์ให้มาเท่ากับ ห้าสิบโวลต์ I โจทย์ให้มาเท่ากับสองแอมป์ E คูณ I ก็คือห้าสิบโวลต์คูณสองแอมป์ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยวัตต์ ข้อต่อไป โจทย์ให้ R หนึ่งร้อยโอห์ม I สิบมิลลิแอมป์ E ไม่มีค่า แสดงว่าโจทย์ให้มาแค่ R เท่ากับหนึ่งร้อยโอห์ม I เท่ากับสิบมิลลิแอมป์ แต่โจทย์ให้หากำลังไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าคือ P ซึ่ง P เราต้องหา E และ I I มีแล้วนะครับ I เท่ากับสิบมิลลิแอมป์มีแล้ว แต่ E ยังไม่มี พอ E ยังไม่มี เราก็ หาใช้สูตร E เท่ากับ I คูณ R I มีแล้วนะครับสิบมิลลิแอมป์ คูณ R เท่ากับ หนึ่งร้อยโอห์ม สิบมิลลิแอมป์คูณหนึ่งร้อยโอห์ม สิบมิลลิแอมป์ก็คือ มีค่าเท่ากับสิบยกกำลังลบสาม หรือสิบ ยกกำลังลบสามหารด้วยพันนะครับก็คือมีค่าเท่ากับถ้านักเรียนกดเครื่องเลขก็คือสิบหารด้วยพัน มีค่าเท่าไหร่ ก็จับไปคูณกับร้อยโอห์ม ได้ค่าเท่าไหร่ตอบ นะครับโจทย์นี้ก็ตอบหนึ่งโวลต์ ต่อไปนะครับ กำหนดค่า R เท่ากับหนึ่งร้อยโอห์ม I เท่ากับสิบมิลลิแอมป์ หาค่า E นะครับ ซึ่ง E เมื่อกี้นะครับเนี่ยเมื่อกี้นะครับ E เราคำนวณข้อเมื่อกี้ E เราได้หนึ่งโวลต์นะครับแต่เขาให้หากำลังไฟฟ้า เราก็เลยจะได้ P เท่ากับ E คูณ I E เพิ่งหาได้เมื่อกี้ก็คือหนึ่งโวลต์ I โจทย์ให้มาแล้วคือสิบมิลลิแอมป์ ก็ได้หนึ่งโวลต์คูณสิบมิลลิแอมป์สิบมิลลิแอมป์มีค่าเท่ากับสิบยกกำลังลบสามนะครับสิบยกกำลังลบสามนักเรียนหาง่ายๆก็คือเอาสิบหารด้วย หนึ่งพัน ได้ค่าเท่าไหร่เก็บไว้ แล้วเอาไปคูณกับหนึ่ง ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วัตต์นะครับ สูตรต่อไปนะครับ ถ้าเราคำนวณถ้าเรารู้จักสูตรที่สองนะครับอันนี้คือสูตรที่สอง สูตรที่สองยังมี P ก็เท่ากับ I กำลัง สอง R นะครับ P เท่ากับ I กำลัง สอง R ก็คือ I ก็คือสิบมิลลิแอมป์นะครับนี่ตรงนี้นะครับสิบมิลลิแอมป์ยกกำลังสอง นะครับ คูณด้วย R R โจทย์ให้มาเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ เราก็จะได้ สิบมิลลิแอมป์ก็คือสิบยกกำลังลบสามแอมป์ แล้วเอาไปยกกำลังสองคูณด้วยหนึ่งร้อย ถ้าเราไม่อยากคิดมากเราก็เอาสิบ หารด้วยลบสามก็คือหารด้วย หนึ่งพัน นะครับสิบหารด้วย หนึ่งพัน ได้ค่าเท่าไหร่จับไปยกกำลังสอง ยกกำลังสองเสร็จก็จับไปคูณด้วย หนึ่งร้อยนะครับ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือ สิบ ยกกำลังลบสามก็คือสิบหารด้วย หนึ่งพัน สิบหารด้วย หนึ่งพัน เสร็จปุ๊บยกกำลังลบสองก็คือได้ค่าเท่าไหร่ก็เอาจับกับคูณกันสองตัวครั้ง เอาค่าที่ได้คูณกับค่าที่ได้เมื่อกี้นะครับคูณด้วยหนึ่งร้อยก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วัตต์นะครับ